แข็งไหม
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะดูอยากดูชัดแจง
วันนี้เราจะ มา ตกปลาที่บ่อ เตรียมเสบียงก่อนนะเสบียงนี่เสบียง
เราจะมาตกปลาบ่
ผมจะตกปลาบ่อนะครับ
อทุ่งนา ที่เราไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับ ลักขโมย
โอ้เสบียงเราทำไมมันถือได้ถุงเอากระติกน้ำแข็งไหม เอากระติกน้ำแข็งมา เนาะ เอากระติกดีกว่า โชว์มาถือดิ เอาน้อยป่ะเออเอาไปเอาน้อยดีกว่า
ผม MVP ถือกล้อง
ไม่เป็นไร ไหนพ่อเอาเบ็ดก่อน ไหนนี่เหยื่อปลานี่เอาไปก่อน
นี่ลูกเดี๋ยวผมมาถือเหยื่อปลากันนะไปแล้ว
โอเคครับลุย วันนี้จะได้ปลากี่ตัว เอ้า เบ็ดอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาเบ็ดก่อน ของเยอะจัด เดี๋ยวผมหาเบ็ดก่อนนะอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเบ็ดว่ะ ไปลุยไป ใครจะไปซื้อเบ็ดใครจะไปซื้อเบ็ด ใครจะไปซื้อเบ็ด I need to know ฮะ เดี๋ยวพี่ไปเอาเบ็ดให้ไปโอ้โหเสบียง ระวังตกสระนะ เฮ้ยนั่นทางขาวโชว์ทางขาว ทางขาวไปใส่เหยื่อ พี่มี่ถือสาดไปพี่มี่ พี่มี่ถือไป ไปนั่งอยู่โน่นไปนั่นเดินตามลุงไปเดินตามบ่าวไป นี่เบ็ดของเรา โดดดีปะ เอ้ยบอกแล้วว่าโดดดี ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแถวกอไผ่บุญ เดี๋ยวหาเบ็ดไปก่อน ไปมัดเอาใหม่เด้อ โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มีแก้วป่ะนั่น กี่ใบ โอเค
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
โอ้อุปกรณ์ เราต้องหาอีกนะครับ เดี๋ยว มันกล้องก่อน ของเยอะ ก็ตกเบ็ดอึ๊บ เบ็ดสี่ขั้นจะได้ปลากี่ตัว ดูกัน อือหือ บาหอมฟาง ไป วันนี้เราพาเซียน ตกปลาบ่อมาด้วยนะ เราพาเซียนตกปลาบ่อมา หู อะไรนั่น เอาแหมาหวานดีกว่านะ <laughs> ครับบ่าวสุก เอาแหมาหวานน่าจะได้กินนะพี่ว่า
เอาตรงดีกว่า
อ่ะพี่มี่
โอ้โห
ปูสาเลย พี่ปูสาเลย จะบางของได้
เดี๋ยวมันจะโดนหนู
ระวังจะโดนนะ พี่ปูสามาทางนี้เลย เอาหันยาวหันยาวหันยาวทางนี้
ไม่มีคนดีคนดี
นี่หันยาวทางนี้ พี่โชมาช่วยพี่มี่หน่อย
เดี๋ยวนึงให้น้องว่าครั้ง
วันนี้เอฟพาเด็กมา ตกปลานะครับ เอาอย่ามานี่อย่ามานี่ตรงนี้อีก โอเคพ่ออ่ะ นี่อุปกรณ์นะ ให้บ่าวสุเป็นคนทำให้นะ ใจเย็นนะ <laughs> I need you know I need you know
อ๋อ ติดจุดแล้วนะ นี่ก็คือเหยื่อปลานิล
โอ้โห มันโดดดีเหรอวะ เดี๋ยว จะจัดให้ <laughs>
เย็นยังวะ
หนาวไหม
โคตรเย็นเลยพ่อ
อุ้ย ทำไมมันโดดจังเลยอ่ะ มันได้ยินเสียงเราหรือเปล่า เฮ้ย ถ่ายโดนถ่ายแบบโดนครับ โอ้โดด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 
เอ้ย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 เดี๋ยวกล้องตกเดี๋ยวกล้องตก
ถูกหลอกเลย
เดี๋ยวกล้องตก
นี่บรรยากาศ
เดี๋ยวกล้องตก
ไม่ตกหรอก อุ้ยปลาโดดดีนะนี่
โอ้ยนี่กล้องโคตรสูงเลย
โดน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 อู้นกอะไรวะเนี่ย ถ่ายคลิปกัน ของแท้ เอามาทำเบ็ดให้หน่อยนี่ ทำเบ็ดให้หน่อยนี่ทำเบ็ดไม่เป็นนี่
ไข่มดแดงเหรอพี่
ใช่ <laughs>
ไข่มดแดง
เดี๋ยวนะนี่การทำเบ็ดนะ มันจะมีเบ็ดเสียอยู่2อันแต่อันนี้เบ็ดดี2อัน อันนี้ตกได้เลย
นี่ได้ไหม
ช่างสุกช่างสุก
นี่เบ็ดเสีย2อันนี่
ดี
ช่างสุกช่างสุกทำตั้งแต่ซ่อมมือถือมาทำเบ็ดแล้ว
อันนี้มันไม่มีลอกนะ เอาแต่เชือกหย่อนยกเอานะ
มันมีเบ็ดไหมพี่
นี่เบ็ดนี่เต็มอยู่นี่
โอเค
นี่กองเบ็ด
ผูกกระให้สีขาว
นี่เชือก นี่เบ็ด ครบ เห็นเอาตัว ไม่ต้องใช้ทุ่นไหมไม่ต้องใช้นี้ ลำบากใช่ป่ะ
ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้
ไม่แล้วแต่เดี๋ยว
แล้วแต่
แล้วแต่เอา มาเราจะมา
ดูกันว่าวันนี้ใครจะได้แต้ม
กินปออ๋อกินปลาบ่อนี้นะดับแรกเราต้องเพิ่ม เสบียงก่อนนี่เสบียงเรา พร้อม เดี๋ยวรอคลิปต่อไป จะตกให้ดูนะครับ